แต่ น่าจะเป็นเดือนประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะหยุด
เออ
ประมาณสักเดือนหนึ่งมันจะหยุด
คือมันอยู่มันเองอ่ะ ไม่กินคลอรีนไหม
ไม่มี ดมดูเมื่อเช้าไม่มี ไม่มีกลิ่นนะ ต้องให้เขามาดูใหม่นะ ต้องให้ประปาเขามาดูใหม่ เป็นท่อไฟมาตามท่อไฟ
อืมครับ แล้วรู้ นานนะครับเนี่ย
ประมาณ10 วันนี่แหละมันออกมา
น้ำ10 วันเลยเหรอครับ
ครับ
ออกมาอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาดูแลไหมยัง
ก็ประปาเขามาดูครั้งหนึ่งแล้วนะเขาบอกว่าไม่ใช่น้ำประปา
อ๋อไม่ใช่น้ำประปา
ใช่เขามาดูครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
เขาบอกว่าไม่ใช่น้ำประปาเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
อืม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้ำนี้มาจากไหน
ไม่ใช่ไม่รู้
แต่มันออกจากท่อ
เป็นท่อไฟอันนี้เป็นท่อไฟ
อืม
แต่มันก็ออกมาแบบนี้ทุกปีนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ช่วงเนี้ย มันจะไหลออกมาอย่างนี้แหละ
ทุกปีเลยเหรอครับ
ใช่ใช่หลายปีแล้วที่มันออกมาแบบนี้
อืมแล้วหน่วยงานไอ้ทางราชการของเมือง pattaya เข้ามาดูไหม
เขามาดูแล้วเมื่อเช้า เขามาดูสองรอบแล้วใช่ครับ
เมื่อเช้า อ๋อครับแต่เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็ว่าจะแจ้งประปาให้มาดูนะ
อืม